เห็นคุณแม่กระซิบบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าซื้อของยากมาก ไหนต้นหลิวเล่าให้พี่ฟังสิลูก
ก็คือหนูเป็นคนที่ตัดสินใจยาก
อือ งั้นแปลว่าตอนนี้ถ้าดูบัญชีเงินเก็บของเด็กหญิงเรไรมีกี่บาทแล้วลูก
ก็ประมาณหกหลัก
หกหลักแล้ว โอ้โห วันนี้พี่มี challenge ให้ต้นหลิวด้วยนี่นะคะ สตางค์สตรองทั้งทีเนาะเราก็เลยอยากให้ต้นหลิวเขียนบันทึกการออมพอไหมโอเคค่ะไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสตางค์สตรองนะคะกับรายการที่จะพาไปดูเคล็ดลับในการเพิ่มเงินได้ใช้เงินเป็นและเห็นทางออมของ teen idol ในแต่ละวงการนะคะวันนี้เฟิร์นมีนัดกับน้องคนหนึ่งค่ะเป็นเด็กวัย สิบเอ็ด ขวบนะคะที่เขารักการเขียนบันทึกอย่างมากเขียนมาตั้งแต่อายุ หก ขวบแล้วนะคะร่วมๆ ห้า ปีด้วยกันนั่นแปลว่าเขาเขียนบันทึกมาแล้ว สองพัน กว่าวันค่ะคุณผู้ชมคำถามคือจุดเริ่มต้นคืออะไรนะคะและทำไมเขาถึงรักการเขียนบันทึกจนสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเด็กได้หลายๆคนแล้วก็ต่อยอดมาสู่การสร้างรายได้ทำให้เขามีเงินเก็บ หก หลักแล้วด้วยนะคะเรากำลังพูดถึงน้องต้นหลิวนะคะเจ้าของเพจเรไรรายวันเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขากันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่กับน้องต้นหลิวเจ้าของเพจเรไรรายวันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ สองแสนสี่หมื่น ไลค์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใครรู้จักน้องต้นหลิวจะรู้ว่าเพจเรไรรายวันเนี่ยก็จะเขียนเนาะบันทึกประจำวันของเราเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นมายังไงคะน้องต้นหลิว
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็จะมาจากที่คุณแม่อะค่ะ ไปสมัครเป็นโครงการสมุดบันทึกวัยเยาว์ของ
อ่า
สำนักพิมพ์ผีเสื้อค่ะแล้วก็เขาก็จะส่งสมุดสมุดบันทึกมาให้เป็นสมุดเปล่าๆค่ะก็เขาก็จะแบบว่าให้เราเซ็นสัญญาว่าเราจะเขียนบันทึกทุกวัน
ค่ะ อืม อืม
วาดรูปเล่าเรื่องสิ่งต่างๆที่เป็นความทรงจำแต่ละวันของเราลงในสมุดค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วหนูเขาก็จะให้เซ็นแบบว่าให้ลงชื่อ
ค่ะ
ก็แบบว่าเรไรสุวีรานนท์ นั้นนั้นมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้หนูต้องเขียนทุกวัน
ต้องเขียนละอ่าแล้วตอนนั้นเขามี
<laughs> เพราะว่าเราเหมือนกับเราเซ็นสัญญาไปแล้ว
<laughs> มีกำหนดไหมคะตอนนั้นว่าต้องเขียนทุกวันกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปี
อันนี้เขาไม่จำกัดค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็เขียนไป
อ๋อ วันนี้หนูก็เลยยังเขียนต่อเนื่องถูกไหมเพราะหนูเซ็นสัญญาไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขียน ค่ะ
โหกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีก็คือตั้งแต่หนูประมาณสักหกขวบ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกวันเลย
หกโอ้ห้าปีใช่ไหมปีละสามร้อยหกสิบห้าวัน เยอะมากนะ ประมาณสองพัน
ค่ะ
วันอะโดยประมาณนะ พี่เฉลี่ยเฉลี่ยให้
ค่ะ
มีอะไรเขียนทุกวันขนาดนั้นเลยเหรอเรไร
มันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นทุกวันเป็นแบบสิ่งที่หนูเจอในแต่ละวัน
อ่า
หนูก็พยายามหาประโยคหาคำพอเอามาใส่ในเรื่องมาทำให้เป็นเรื่องที่พิเศษขึ้นมาเป็นความทรงจำของหนูในแต่ละวันที่หนูอยากจะจดจำเอาไว้ก็เลย
ค่ะ
เขียนลงในสมุดค่ะ
อ่าเรื่องนี้น่าสนใจนะคะ ต้นหลิวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เราเจอแต่ละวันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นทุกวันหรอก แต่เราหาคำนะคะที่พิเศษขึ้นมา เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้นทุกวันให้แต่ละวันเป็นวันพิเศษ แล้วก็สร้างความทรงจำดีๆให้กับตัวเองด้วย แต่ไม่ใช่แค่กับตัวเองเท่านั้น เพราะว่าต้นหลิวแบ่งปันความทรงจำนี้ให้กับคนอื่นด้วย ตอนแรกที่เราก็แค่เขียนเนาะบันทึกประจำวันของตัวเอง
ใช่
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจลงใน Facebook แล้วก็มีแฟนเพจเป็นของตัวเองคะ
ตอนแรกก็คุณแม่ค่ะคุณแม่ก็จะถ่ายแบบถ่ายให้แบบว่าญาติๆหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่ติดตามแม่ใน Facebook ก็โพสต์ลงไปแบบธรรมดาเลยก็
ค่ะ
แล้วแล้วมันแล้วก็โพสต์แบบทุกวันแต่ว่าที่หนูเขียนเขาก็โพสต์โพสต์ไปเรื่อยๆจนเหมือนกับว่าทุกคนเขาก็ชอบอ่านกันค่ะแล้วก็
อืม แล้วก็รออ่านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนแม่มาบอกว่ารบกวนไปทำเพจแยกด่วน
อืม
<laughs> อยากอ่านแต่บันทึกของหนูไม่ได้อยากว่าดูว่าแบบแม่จันไปเช็คอินที่ไหนไปที่ไหนแบบอย่างนี้
อ๋อเพราะว่านั่นเป็น Facebook ของคุณแม่ก็จะมีเรื่องราวคุณแม่ประจำวันอยู่แล้ว แต่เพื่อนคุณแม่มาตามจนอยากอ่านเฉพาะบันทึกของต้นหลิวก็คือเรไรรายวันนั่นเอง
ค่ะ ค่ะเขาก็เลยแนะนำให้แบบว่าลองไปเปิดเพจดูสิ
อ่า
คุณแม่ก็ลองแบบไปทำไปตั้งชื่อไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จนกลายเป็นเรไรรายวัน
น้อยแต่มากคือเสน่ห์ในการเขียนบันทึกของน้องต้นหลิว เพราะบันทึกที่เขียนขึ้นมาในแต่ละวันนั้น จะมีเพียงเรื่องเดียวสั้นๆ ความยาวไม่ถึงหนึ่งหน้ากระดาษ แต่สามารถสะท้อนมุมคิด และจินตนาการของเธอได้เป็นอย่างดี และส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ ซึ่งทุกคนล้วนมีน้องต้นหลิวเป็นต้นแบบในการเขียนบันทึก จึงไม่แปลกใจที่แฟนเพจเรไรรายวันจะไม่ได้มีแค่เด็กๆในวัยเดียวกัน ที่ชื่นชอบผลงานของเธอ แต่ผู้ใหญ่หลายคนก็ขอเป็นแฟนคลับตัวยงด้วย เพราะบันทึกแต่ละเรื่องที่ได้อ่านก็ชวนให้อมยิ้ม และบางเรื่องยังช่วยเตือนความทรงจำในวัยเด็กที่อาจหลงลืมไปแล้วนั่นเอง
ถ้าใครดูบันทึกของเรไรจะรู้เลยนะคะว่าภาษาที่ใช้เนี่ยหลายคนชมเนาะว่าภาษาแบบสุภาพน่ารักเรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนหนังสือเรียบร้อยมากเดี๋ยวเปิดให้ดูเพราะว่าวันนี้ต้นหลิวเอามาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยอันนี้เริ่มเขียน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะแล้วก็เป็นเล่มที่ หกสิบสอง แล้วเหรอลูก
ค่ะ
โอ้โหเป็นไงคะเขียนเยอะมากเลยทำไมหนูเขียนได้ตรงขนาดนี้ล่ะคะต้นหลิว
ต้องเล่าก่อนว่ามันจะมีเป็นเส้นบรรทัดรองค่ะเป็นเส้นเป็นเส้นเข้มๆใช่ค่ะ
เส้นบรรทัดเหรอนี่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 เดี๋ยวพี่เห็นอยู่ นี่ปะ อ่าา
อันนั้นจะรองไว้ข้างล่างจะให้แบบว่าเห็นเป็นบางๆ เพราะว่า
อืม
ตอนแรกที่หนูได้หนังสือสมุดบันทึกเล่มแรกมาเลยเนี่ยจากโครงการนะคะ
ค่ะอ๋อลองแบบนี้อ่ะ
เขาก็ให้มาเป็นสมุดเปล่าอย่างนี้แบบไม่มีเส้น แล้วเขาก็
ก็คือหน้าโล่งๆเลย
ค่ะ แล้วเขาก็ให้เป็นเป็นเส้นบรรทัดเนี้ยมา
อ่า
คุณแม่ก็ไม่ไม่ได้รู้ว่าเขาต้องใช้อย่างนี้ก็คุณแม่ก็เลยแบบว่าเขียนจดหมายกลับไปแบบว่าขอบคุณ
อ่าฮะ โดยใช้กระดาษนี้อ๋อเขียนส่งกลับไปอ่า
ใช่ แล้วแม่จันก็ไปดูแบบว่าทำไมเด็กคนอื่นเขาเขียนกันตรงจัง
อ๋อ
แล้วตอนแรกคือถ้าทุกคนเห็นบันทึกเล่มแรกของหนูก็คือแบบจะเป็นแบบเส้นแบบเป็นคลื่นเลยแบบ
เอาไม่ตรงแบบนี
หยักๆเลย้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาให้มาแบบลองเพื่อที่จะได้เขียนสวยๆ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นสมุดเส้นเนี่ยถ้าเราวาดรูปมันก็จะไม่สวยเขาก็เลยแบบว่า
ให้สมุดเปล่าๆมา
ให้ค่ะ
จะได้คิดสร้างสรรค์แล้วก็ออกจินตนาการได้เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวแอบอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนาะเผื่อว่าหลายคนไม่รู้จักน้องต้นหลิวนะคะอ่ะอย่างเช่นวันที่หนึ่งกันยายนหลังเลิกเรียนเย็นนี้กลับถึงบ้านฉันรีบตรงเข้าครัวเพื่อปิ้งขนมปังเนยน้ำตาลให้น้องๆเพราะรู้ว่าเย็นนี้ทั้งคู่จะไปเรียนตีแบดกับครูอุ้ยฉันปิ้งขนมปังสองแผ่นแล้วหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำใส่กล่องพลาสติกปิดฝาวางเตรียมไว้ให้น้องเอาไปกินรองท้องที่สนามระหว่างที่น้องๆทำการบ้านและเขียนบันทึกก่อนไปเรียนตีแบดฉันก็ขึ้นไปอาบน้ำพอลงมาก็ไม่เห็นทั้งคู่แล้วขนมปังที่ทำเมื่อตะกี้ก็เกลี้ยงเหลือแต่กล่องนึกเสียดายน่าจะปิ้งสักสี่แผ่นนี่นะคะจริงๆนี่เหมือนแบบเป็นนิยายย่อมๆได้เลยเนาะเพราะว่าหนูมีอารมณ์กับเรื่องด้วยไม่ใช่แค่เขียนเล่าเท่านั้นไม่ใช่เป็นไดอารี่ปกตินะคะเพราะว่ามีตอนจบนะนึกเสียดายใช่ไหมที่แบบน่าจะปิ้งสี่แผ่นเพราะว่าเราจะได้กินด้วย
ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าบางคนติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าน้องแฝดก็เขียนด้วยเหมือนกัน
ใช่เนี่ยพี่เห็นว่าน้องเขียนบันทึกก่อนไปเรียนตีแบดน้องแฝดชื่อ
ก็เมฆกับสายลม
ก้อนเมฆกับสายลมที่เป็นผู้ชายสองคนกี่ขวบคะห่างกับต้นหลิวกี่ขวบ
ค่ะ ห้าขวบค่ะจะหกขวบแล้วค่ะ
อ่า
ก็ห่างกับหนูประมาณหกปี
อืมแล้วทำไมน้องแฝดเริ่มมาเขียนล่ะคะลูก
แต่น้องเขาก็อยากเขียนเหมือนพี่หลิวบ้าง
อ๋อ น้องเขาอยากเขียนเองด้วยคุณแม่ก็เลยแนะนำให้ทำ
ใช่ค่ะก็พอโพสต์ลงไปก็คนก็ชอบ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนสมัยนี้เขาไม่ชอบแบบอ่านอะไรแบบยาวๆแบบว่าอ่านแบบว่าประโยคเดียวคือเข้าใจ
ยาวๆย้อนกลับไปตอนที่ต้นหลิวเริ่มเขียนบันทึกก็น่าจะหกขวบเนาะก็ใกล้ๆกับน้องแฝดแล้วตอนนี้น่าจะมีเรื่องอยากเขียนเยอะเลยแล้วเราเรียบเรียงยังไงออกมาเป็นคำพูดที่กระชับได้แบบนี้อะคะ
ก็คือคุณแม่เขาก็จะบอกว่าให้เราเล่ามาเลยพอกลับจากนั้นก็คือจะเล่าให้แม่ฟังจะชอบเล่าแบบว่าวันนี้เจออะไรมาบ้าง
อ่า
คุณแม่เขาก็ช่วยถามให้มันแบบว่ามีแบบมีเรื่องออกมาเป็นเรื่องที่สนุกออกมาถามจนแบบว่าให้เรานึกออกเรื่องเนี้ยสนุกน่าจะได้อย่างนี้
ค่ะ อืม
แล้วพอเราได้เรื่องแล้วเนี่ยค่ะ หนูก็จะเขียนลง ทีนี้บางทีหนูเป็นคนที่พูดเยินเยอะพูดยาวมันก็คงไม่จบในหน้าเดียว
อ่าฮะ ค่ะ
คุณแม่ก็เลยช่วยบอกว่าคำเนี้ย ประโยคเนี้ยมีคำเนี้ย แต่ถ้าเราเอาคำเนี้ยออกประโยคมันก็ยังมีความหมายเหมือนเดิม
อืมคุณแม่ช่วยในแง่ของการแก้ไขปรับคำให้ด้วยเพราะเป็นนักข่าวมาก่อนก็ใช้ทักษะของการเป็นนักข่าวคุณแม่มาช่วยหนูใช่ไหมคะแล้วเราใช้เวลาในการให้คุณแม่ช่วยตีกรอบเรื่องให้ช่วยตัดคำให้เนี่ยนานไหมกว่าจะสามารถเขียนได้ด้วยตัวเอง
ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ช่วงแรกๆก็จะเป็นเหมือนที่เราไปก็คือคุณแม่จะช่วยแต่แบบพอหลังๆหนูก็เริ่มมีไอเดียขึ้นมาว่า
อ่า
เอากระดาษมาเขียนเขียนคำสำคัญเข้าไป
อ๋อ keyword กันอ่า
ใช่ แล้วก็บางทีก็จะเป็นประโยคแบบประโยคสั้นๆแล้วก็มาเขียนหลายๆประโยคเลย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่อยมาจัดลำดับเอา อันนี้มาก่อนอันนี้มาก่อนมันก็จะแบบว่าได้ประโยคที่กระชับแล้วก็ เข้าใจ
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วต้นหลิวเนี่ยมีเทคนิคนะก็คือเอาคำออกมาให้หมดก่อนว่าเราอยากจะเขียนคำว่าอะไรบ้างหลังจากนั้นเลือกคำที่สำคัญแล้วก็จัดลำดับว่าเอาคำไหนก่อนหลังก็เลยออกมาเป็นบันทึกของเรไรในเพจเรไรรายวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะฝึกให้ลูกๆเขียนบันทึกรายวันเหมือนน้องต้นหลิวสายลมและก้อนเมฆก็สามารถนำเทคนิคไปปรับใช้ได้เลยนะครับซึ่งการเขียนบันทึกเป็นประจำทุกวันนอกจากจะทำให้เด็กๆได้พัฒนาความคิดทักษะการเขียนและการอ่านให้ดีขึ้นแล้วยังทำให้เด็กๆรู้จักวิเคราะห์และเป็นเด็กช่างสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอีกด้วย
วันนี้พี่มี challenge ให้ต้นหลิวด้วยนี่นะคะสตางค์สตรองทั้งทีเนาะเราก็เลยอยากให้ต้นหลิวเขียนบันทึกการออม ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าในความทรงจำของเรานะคะว่า เรื่องการออมในแบบต้นหลิวเป็นยังไงพอไหม
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองไปเขียนดูนะคะ
ค่ะ
หนึ่งหน้านะ โอเคค่ะไป
ค่ะ
สำหรับโจทย์ Challenge ของเราในวันนี้คือให้น้องต้นหลิวเขียนบันทึกการออมในแบบฉบับของตัวเองเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้เห็นความสำคัญของการออมเงินมากขึ้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องต้นหลิวถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้น้องต้นหลิวก็เขียนบันทึกการออมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังน้องต้นหลิวอ่านบันทึกการออมให้ฟังกันเลยดีกว่า
การออมไม่ใช่อด แต่คือการค่อยๆเก็บ ไม่ใช่มีหนึ่งร้อยใช้หนึ่งร้อยไม่เก็บเลยสักบาท ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันคงต้องเบียดเบียนเงินคนอื่นใช้ แต่โชคดีที่ฉันเป็นคนเลือกซื้อของยาก เวลาพ่อกับแม่พาฉันไปซื้อของ หรือให้เงินไปซื้อของที่อยากได้ ฉันก็จะเลือกไม่ได้และลังเล มันจึงทำให้ฉันกลายเป็นคนออมเงินไปโดยอัตโนมัติ
แหมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับกับบันทึกการออมที่น้องต้นหลิวได้สื่อออกมาการออมไม่ใช่อดเพราะถ้าเราคิดอยากจะมีเงินเก็บก็ควรทำให้พอเหมาะพอดีไม่เดือดร้อนต่อการใช้ชีวิตนั่นเองแต่ที่แน่ๆถ้าเรารู้จักออมตั้งแต่เนิ่นๆรับรองไม่มีอดแน่นอนครับสตางค์สตรองหวังว่าบันทึกการออมของน้องต้นหลิวในวันนี้จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆให้กับน้องๆหนูๆหันมาเก็บออมเงินกันเยอะๆเลยนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพี่เฟิร์นจะพาไปเจาะเคล็ดลับสตางค์สตรองของน้องต้นหลิวกันต่อนะครับ
ถ้านับมาแล้วตั้งแต่ หก ขวบจนถึง สิบเอ็ด ขวบเกือบ สิบสอง ขวบแล้วเนี่ยนะคะ ห้าถึงหก ปีที่เขียนบันทึกมา ไม่ใช่แค่เขียนใส่กระดาษแล้วก็โพสต์ลงเพจเท่านั้น แต่มีหนังสือเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
สองเล่มด้วยกัน เล่มแรกเป็นยังไงเรไรรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแบบว่าเราทำหนังสือได้เล่มหนึ่งแบบหนาขนาดนี้
หนามากอะโอ้
ค่ะ ก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นหนังสือ
อือหือ
แต่มีแฟนเพจคนหนึ่งเขาก็ อ่านอยู่แล้วเขาก็ส่งมาแบบว่าเนี่ยขออนุญาต ก๊อปปี้แล้วทำเป็นหนังสือเล็กๆได้ไหม เพราะว่าคนที่บ้านเขาเนี่ยมีแบบเป็นลูกมียายมีอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์เขาก็ไม่ค่อยดีแบบว่าถ้าจะให้อ่านในมือถือก็ไม่ไม่ได้
อืม อ๋อเพราะสายตาเขาก็อาจจะอย่างถ้าเด็กก็รู้สึกไม่อยากให้จ้องมือถือนานคนแก่ก็มองเห็นไม่ชัดเลยอยากจะทำเป็นหนังสือ
ค่ะ ใช่ เขาก็ส่งรูปมาให้เลยว่าเขาแบบปริ้นออกมาแล้วก็เย็บเป็นเล่มแบบเล็กๆเลย
อ๋อเขาปริ้นจากหน้าเพจเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงคะหลังจากนั้นเราเกิดไอเดียยังไงลูก
คือความจริงไม่ใช่หนูก็คือคุณพ่อคุณพ่อก็แบบว่าเริ่มอยากทำเป็นหนังสือเก็บไว้ให้หนู
อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าทำขายเลยแล้วกัน
อ่าไหนๆจะทำให้ลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับอายุแค่นี้ก็มีผลงานตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือเรไรรายวันถึงสองเล่มแล้วแต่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 น้องต้นหลิวแอบกระซิบมาว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะตีพิมพ์เล่มที่สามออกมาฝากแฟนๆอดใจรอกันหน่อยนะครับ
ต้องบอกว่าน้องต้นหลิวอายุ สิบเอ็ด ขวบเนาะแต่มีรายได้หลายช่องทางมากเลยนะคะจนต้องบอกว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยเก่งมากไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิต้นหลิวหารายได้ได้จากช่องทางไหนบ้างแล้วคะ
ก็อย่างแรกก็คือหนังสือก็คือขายก็จะมีทั้งขายเป็นเล่มอย่างนี้แล้วก็มีเป็นอีบุ๊ก
อ่านหนังสือ อืม เป็นอีบุ๊กด้วยอ่า
ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเวลาเขาเชิญให้หนูไปเป็นวิทยากรแบบให้ไปแบ่งปันประสบการณ์ไปเล่าวิธีการเขียนบันทึกของหนูอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าให้ค่าขนมมาหนูก็ได้เงินจากทางนั้นมา
อ่า ค่ะ อื มและอีกช่องทางหนึ่งล่ะลูก
อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นที่โรงเรียนค่ะก็
อืม
ที่โรงเรียนหนูเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าให้จ่ายค่าข้าวเองก็คือมันจะรวมในค่าเทอมมาแล้ว
อืม ค่ะ
มันก็จะมีแบบว่าเป็นร้านขนม ตอนกลางวันก็จะซื้อกินได้
อ่าฮะ
หนูก็จะ มีบัตรเขาจะให้บัตรมาแบบไปเติมตังค์หนูก็จะเติมแบบว่าอย่างอาทิตย์แรกก็คือจะเริ่มหนึ่งร้อยบาทใส่ไปในบัตร
อืม
แล้วทีนี้หนูก็จะใช้ไปแต่ส่วนใหญ่หนึ่งอาทิตย์หนูก็ใช้ไม่หมดหนึ่งร้อย
หนูใช้ไปประมาณกี่บาทได้คะ
ประมาณแบบไม่เกินยี่สิบบาทเพราะไอติมที่หนูกินก็สิบบาทขนมอย่างอื่นมันก็ไม่ได้แบบว่าแพงขนาดนั้น
โอ้ อ่า อ่าก็เหลือตังค์อยู่
ก็เหลือตังค์
อือหือ
หนูก็เอาตังค์ตรงนั้นไปเก็บ
อืม
แล้วก็แต่ละอาทิตย์หนูก็จะขอเงินแม่เพิ่มแต่ไม่ได้ขอหนึ่งร้อยทุกอาทิตย์ถ้ามันเหลือแบบว่าห้าสิบก็ขอแม่อีกห้าสิบมาเติมให้มันครบร้อย
อ่า อ๋อคือให้บัตรเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองแล้วก็ช่วยคุณแม่ประหยัดด้วยสิเพราะปกติอาจจะได้วันละยี่สิบบาทสมมติถ้าคิดอาทิตย์ละหนึ่งร้อยถูกไหมคะแต่ถ้าหนูใช้ห้าสิบบาทก็แปลว่าหนูอีกอาทิตย์ถัดมาหนูก็ขอแค่คุณแม่วันละสิบบาทรวมเป็นห้าสิบถูกไหมคะเพื่อเติมกับห้าสิบเดิมให้เต็มร้อยเท่านั้นเองโอ้ประหยัดมากเลยนะคะ
แค่นั้น ค่ะ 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 แล้วก็ที่จะได้เงินอีกก็คือตอนแตะเอีย
อ่า
แตะเอียก็จะว่า หนูมีคุณลุงคุณป้าคือเยอะมากก็คือจะได้เงินตรงนั้นเยอะมากบางทีก็ให้คนละแบบห้าร้อยบางทีก็ได้พันตอนนี้ก็คือยังเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้เอาออกจากซองเลยไม่ได้ใช้เลย
อ๋อเหรอเอาเก็บไว้ในซองเหมือนเดิมเลยเห็นคุณแม่กระซิบบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าซื้อของยากมากคืออะไรคะไหนต้นหลิวเล่าให้พี่ฟังสิลูก
ใช่ ก็คือหนูเป็นคนที่แบบว่าตัดสินใจยาก
เออ
ก็คือเวลามีโอกาสได้ซื้อคุณแม่แทบจะต้องแบบยื่นให้เลยแบบเอาอันนี้ไปเลยอย่างเงี้ย
เอาไปเถอะลูกใช่ไหมสมมตินะคุณแม่ให้เงินมาห้าร้อยบาทบอกให้ไปซื้อของเล่นอะไรก็ได้ที่อยากได้หนูใช้เวลาเลือกนานแค่ไหนคะ
ที่เคยก็คือชั่วโมงเหนือเดินวนอยู่ตรงนั้น
หนึ่งชั่วโมงเพราะว่าอะไรเพราะเงินมันมีจำกัดถูกไหมก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรดี
ใช่ ความจริงมันก็มีของที่อยากซื้ออยู่แล้วแต่แบบจะเลือกอันไหนดี
อ่า อ๋อแล้วสุดท้ายได้ไหม
บางทีก็ไม่ได้ก็ขอแม่เอาเป็นเงินเก็บตัวเองไปเลย
นั่นแปลว่าตอนนี้ถ้าดูบัญชีเงินเก็บของเด็กหญิงเรไรมีกี่บาทแล้วลูก
ก็ประมาณหกหลัก
หกหลักแล้วโอ้โหอายุสิบเอ็ดขวบมีเงินหกหลักรู้สึกยังไงบ้างคะลูก
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่เราแบบว่า <laughs> ได้เงินเก็บได้เยอะขนาดนี้เนี่ยอายุเท่านี้
อืม อืม ใช่ไหมคะเพราะว่าพี่เชื่อว่าเพื่อนๆเลยล่ะอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเยอะขนาดเราเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้หารายได้จากการขายหนังสือจากการไปพูดได้เหมือนกับเราเนาะ
แหม หาเงินก็ได้ใช้เงินก็ประหยัด แถมยังออมเงินเก่งสุดๆแบบนี้ สตางค์จะไม่สตรองได้ยังไงล่ะครับ ว่าแต่ใครเป็นคนปลูกฝังเรื่องเงินเงินทองทองให้กับน้องต้นหลิวล่ะครับเนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะคะใครเป็นคนที่คอยสอนต้นหลิวหรือว่าทำให้ต้นหลิวรู้จักการเก็บเงินแล้วก็ใช้เงินแบบประหยัดแบบนี้คะ
คุณยาย
อืม
คุณยายก็จะแบบว่ามาพูดให้ฟังมาบอกว่าเนี่ยต้นหลิวยายยายก็อยากให้ต้นหลิวแบบว่าเรียนเลขเก่งๆต่อไปจะได้แบบเป็นคนดูแลเรื่องเงินของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็จะบอกตลอดแล้วก็คุณยายเขาก็ชอบอ่านข่าวบางทีเป็นข่าวเหมือนกับว่ามีคุณยายคุณตาคู่หนึ่งอย่างเงี้ยเขา
อ่า อือหือ
คุณตาขอให้คุณยายไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ให้หน่อยให้ตังค์ไปแบบเหมือนร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยคุณยายเขาก็ไม่ไปซื้อเขาก็เก็บเอาไว้
อ๋อคือไม่ไปซื้อลอตเตอรี่แต่เอาเงินนั้นมาเก็บอ่า
แล้วพอหวยออกคุณคุณตาเขาก็จะถามว่าได้ถูกไหมพี่ก็จะไม่ถูก
อ่า
<laughs> ก็คือไม่ได้ซื้อแหละแต่ว่าบอกไม่ถูกแล้วเขาก็เก็บมาตลอดจนวันหนึ่งลำบากอย่างเงี้ยคุณยายก็บอกว่าเนี่ยมีเงินก้อนเนี้ยยังเอามาใช้ได้
ค่ะ อือหือ อ๋อเพราะแปลว่าจริงๆแล้วเงินที่ไปซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดที่คุณยายไม่ไปซื้อให้คุณตาเก็บเอาไว้วันที่ลำบากต้องใช้เงินจริงๆก็เอาเงินก้อนนั้นแหละที่ไม่ได้ไปเสียกับลอตเตอรี่มาใช้ในยามฉุกเฉินด้วยหนูก็เลยได้เรียนรู้เรื่องเงินจากคุณยายหลายเรื่องทีเดียวเรไรมองว่าเวลาเราสามารถสตางค์สตรองได้ในวัยเล็กแบบนี้เนี่ยนะคะจากการที่เราทำสิ่งที่เราชอบก็คือการเขียนบันทึกเนี่ยนะคะคิดว่าจะทำต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหนลูก
อันนั้นหนูก็ยังไม่รู้ว่าความชอบของหนูในด้านนี้มันจะหายไปตอนไหน
อืม
บางทีหนูอาจจะเขียนต่อไปเรื่อยๆแต่หนูอาจจะไม่ได้เป็นนักเขียนอาจจะเป็นหมอที่เขียนบันทึกได้อย่างนี้
อ่านี่คือน้องต้นหลิวนะคะเจ้าของเพจเรไรรายวันนะคะซึ่งไปติดตามกันได้สำหรับใครที่อยากจะดูบันทึกของต้นหลิวซึ่งเขียนมาแล้วนะคะตั้งแต่หกขวบจนตอนนี้สิบเอ็ดขวบนะคะออกหนังสือมาสองเล่มแล้วขายดีมากด้วยแต่ไม่ใช่แค่ต้นหลิวคนเดียวเพราะว่าตอนนี้น้องแฝดทั้งสายลมกับก้อนเมฆก็เริ่มเขียนแล้วด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆกับความน่ารักของหนูที่มาแบ่งปันนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะว่าเพียงแค่การเขียนวันละหนึ่งหน้าก็ทำให้ฝึกเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นได้เกินวัยจริงๆนะคะความสามารถแล้วก็ความน่ารักต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่เลี้ยงหนูมาดีแบบนี้เนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับน้องต้นหลิวของเราเพราะเธอไม่ได้เป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ส่งต่อแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเด็กๆหลายคนได้รู้จากการเขียนบันทึกแต่เธอยังเป็นต้นหลิวที่แข็งแรงมีเงินออมไม่ลู่ไปตามลมหรือตามใจตัวเองที่จะซื้อของสักชิ้นก็คิดแล้วคิดอีกหลายต่อหลายครั้งก็ตัดสินใจไม่ซื้อแต่เปลี่ยนเป็นการเก็บเงินเข้ากระเป๋าแทนจึงทำให้น้องต้นหลิวกลายเป็นเด็กที่ชอบออมเงินโดยอัตโนมัติแบบนี้รายการสตางค์สตรองขอปรบมือให้รัวๆเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะ เพียงแค่การเขียนบันทึกรายวันทุกๆวันนะคะ ต่อเนื่องมา ห้าถึงหก ปีนะคะ จะทำให้น้องเรไรเองนะคะ ได้เรียนรู้หลายส่วนด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องของคำศัพท์ การคิดวิเคราะห์ การสรุปความนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ทำให้เกิดสตางค์ทิปหลายข้อทีเดียว ข้อแรกเลยค่ะ คือการต่อยอดรายได้จาก passion นะคะ เพราะว่าน้องเรไรเนี่ยชอบเขียนนะคะ แล้วก็มีวินัยเขียนทุกวันค่ะ จนทำให้สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ จากหลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการรวบรวมเป็นเล่ม แล้วก็ขายเป็นหนังสือ รายได้จากการขายอีบุ๊กนะคะ หรือแม้แต่เป็น speaker หรือว่าวิทยากรรับเชิญ ที่น้องเรไรเนี่ยนะคะ ได้มีประสบการณ์การเขียนมาแล้ว ห้าถึงหก ปีด้วยกันค่ะ สตางค์ทิปข้อสองคือซื้อของให้ยากเข้าไว้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นต้นหลิวที่ไม่ลู่ตามลม ทำตามใจตัวเองเลยค่ะ ต้นหลิวบอกไว้เลยนะคะ ว่ากว่าจะซื้อของได้แต่ละชิ้น คิดแล้วคิดอีกนะคะ บางทีใช้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่ได้ของด้วยซ้ำ แถมชอบเก็บเป็นเงินมากกว่าด้วย ซึ่งเคล็ดลับแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด และมีเงินเก็บก้อนใหญ่เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินอีกด้วยละค่ะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่สามนะคะก็คือรู้จักการวางแผนทางการเงินนะคะ ต้นหลิวเนี่ยเขาวางแผนทั้งเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ที่ปกติแล้วเขาได้เงินเติมในบัตรค่าขนมเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แต่ก็ใช้น้อยมากนะคะ แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วเวลาเติมเงินก็ไม่ได้ขอใหม่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ขอเท่าที่ต้องการเติมให้เต็มหนึ่งร้อย เช่นถ้าขาดห้าสิบบาทก็เติมห้าสิบบาท ขาดเจ็ดสิบบาทก็เติมเจ็ดสิบบาทแบบนี้เป็นต้น ซึ่งก็ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ประหยัดด้วยนะคะ แถมยังรู้จักวางแผนการออมด้วยค่ะ เพราะต้นหลิวบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติเยอะนะคะ เวลามีแตะเอียทีเนี่ยก็ได้เงินก้อนใหญ่เลยเก็บเงินเอาไว้นะคะ ตอนนี้มีเงินถึงหกหลักแล้วอายุแค่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองค่ะ สตางค์ทิปข้อที่สี่ของน้องต้นหลิวนะคะก็คือรู้จักออมไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คุณยายสอนเขาค่ะ โดยเล่าเรื่องให้ฟังนะคะว่ามีคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง คุณตาเนี่ยให้เงินไปซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด แต่ว่าคุณยายไม่ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เก็บเงินเอาไว้จนกระทั่งพอเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ มีความขัดข้องทางการเงิน ก็นำเงินนั้นแหละมาใช้จ่ายดีกว่าเสียเงินไปกับลอตเตอรี่ ซึ่งอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ทำให้น้องต้นหลิวเองนะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็นำวิธีการนี้มาปรับใช้กับการบริหารจัดการเงินของตัวเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ สตางค์ สตรอง ในวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะพาไปคุยกับทีนไอดอลคนไหนรอติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ